ดวงชะตาของชาวราศีมังกรในช่วงวันที่ 25 พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม ปี 2567 สวัสดีชาวราศีมังกรทุกๆท่านนะครับ ดวงชะตาของท่านในช่วงที่เหลือของเดือนพฤษภาคมนั้น ต้องบอกว่าท่านต้องเตรียมตัวรับข่าวดี เตรียมตัวรับความร่ำรวยที่กำลังจะเกิดขึ้น ดวงชะตาของท่านในช่วงที่เหลือของเดือนพฤษภาคมนั้น ค่อนข้างที่จะเกี่ยวโยงค่อนข้างที่จะผูกพันกับเรื่องเงินเงินทองทอง ก็มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้เงินได้ทองมาแบบที่ท่านนั้นไม่ได้คาดหวังไม่ได้คาดเดากันไว้ หรือแม้แต่การที่ท่านนั้นจะพบเจอกับโชคลาภมีโชคลาภปรากฏให้ท่านมองเห็น ให้ท่านพบเจอก็ต้องบอกว่าในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนั้นก็ถือว่ามีเกณฑ์ดวงชะตาที่ดี หลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นเรื่องราวดีๆนั้นรอชาวราศีมังกรอยู่ ทิศทางของชาวราศีมังกรในช่วงต่อจากนี้ไป ท่านค่อนข้างที่จะได้รับแรงบุญเก่า การใช้ชีวิตในแต่ละวันของท่านนั้นค่อนข้างที่จะราบรื่น ในช่วงต่อจากนี้ไปจนถึงช่วงสิ้นเดือนนั้น จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างสบายอกสบายใจ ทิศทางของชีวิตจากนี้ไป ท่านจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ก็ดีแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ถือว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดด ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแบบชั่วข้ามคืน ชีวิตท่านนั้นจะพบเจอกับความก้าวหน้าในหลายๆด้าน หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะเริ่มเปลี่ยนแปลงต้อนรับเดือนใหม่ ดวงชะตาของชาวราศีมังกร นับจากนี้ไปก็ถือว่าท่านมีเกณฑ์ดวงที่ดีอย่างต่อเนื่องดีแบบขั้นบันได ดวงชะตาของชาวราศีมังกรต่อจากนี้ไป อะไรที่ท่านรออะไรที่ท่านคอย ไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรก็ตาม ก็มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะสมหวังสมปรารถนา ปัญหาบางอย่างที่คาใจท่าน สิ่งที่เคยเป็นเรื่องที่น่ากังวลใจ นับจากนี้ท่านจะสามารถหาวิธีแก้ไข ปัญหาต่างๆนั้นจะเริ่มคลี่คลาย ไม่ว่าจะเป็นตัวของท่านเองที่สามารถแก้ไขปัญหาได้ หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะพบเจอกับคนที่หวังดี เป็นคนรู้จักเป็นกัลยาณมิตรเข้ามาช่วยเหลือให้ปัญหาต่างๆนั้นจางหายหรือแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ก็ต้องบอกว่าในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนั้น ดวงชะตาของชาวราศีมังกรค่อนข้างที่จะได้เคลียร์ปัญหาต่างๆ มีเกณฑ์จะได้แก้ไขปัญหาต่างๆในช่วงนี้ ปัญหาบางอย่างปัญหาบางเรื่องก็จะไม่ยืดเยื้อ ก็มีเกณฑ์ที่จะจบลง หรือจะเป็นช่วงที่ท่านนั้นหาทางออก สามารถแก้ไขกับปัญหาต่างๆได้ สำหรับงานของชาวราศีมังกรเริ่มจากช่วงปลายเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนั้น งานของท่านค่อนข้างที่จะส่งสัญญาณไปในทิศทางที่ดี ก็เหมือนกับว่าจะเริ่มมีความมั่นคงมากขึ้นงานต่างๆที่ท่านลงมือทำอยู่นั้นก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้งานเข้ามาทำอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นงานของตัวท่านเองงานที่ท่านรับบริษัทของท่านหรือแม้แต่จะมีการจ้างวานให้ท่านเข้าไปช่วยงานต่างๆรับจ็อบพิเศษต่างๆก็ล้วนแล้วแต่จะเป็นรายได้ที่เข้ามาหาตัวท่านในช่วงนี้ และชาวราศีมังกรท่านใดที่กำลังอยู่ในช่วงทดลองงานการฝึกงานต่างๆต่อจากนี้ไปท่านมีเกณฑ์จะผ่านโปรผ่านขั้นตอนการทดลองงานจะได้บรรจุจะได้ปรับเป็นพนักงานประจำก็ถือว่าต่อไปนี้เกณฑ์การงานของท่านนั้นจะเริ่มมีความมั่นคงขึ้นไปอีกหนึ่งก้าวซึ่งส่งผลให้การเงินของท่านนั้นจะดีตามไปด้วย ชาวราศีมังกร ลักษณะนิสัยของท่านแล้วท่านเป็นคนที่มีความกล้าคิดกล้าทำเป็นคนที่กล้าแสดงออกในหลายๆสิ่ง ท่านเป็นคนพูดจาน่าฟังพูดจาสามารถโน้มน้าวให้คนคล้อยตามได้ ท่านจะสามารถหาเงินหาทองจากจุดพิเศษของตัวท่านจากความสามารถพิเศษในด้านนี้งานที่เหมาะกับท่านสำหรับชาวราศีมังกรก็ค่อนข้างจะเกี่ยวกับคำพูดการสื่อสารต่างๆหรือแม้แต่งานที่เกี่ยวกับผู้บรรยายโฆษกวิทยากรต่างๆการค้าการขายก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหรือการที่ท่านนั้นทำงานอยู่เบื้องหลังเป็นคนให้คำปรึกษาต่างๆหรือแม้กระทั่งหางานจากโซเชียลงานออนไลน์ที่แสดงตัวตนแสดงคำพูดมีการหารายได้จากการใช้คำพูดต่างๆซึ่งถือว่าจะเหมาะกับตัวท่านเป็นอย่างมากก็มีเกณฑ์ที่ชาวราศีมังกรจะหาเงินหาทองได้จากอาชีพในลักษณะนี้เพราะความสามารถของท่านนั้นยากที่จะมีคนลอกเลียนแบบ ความคิดความอ่านของท่านนั้นคำพูดคำจาของท่านถือว่าเหมาะที่จะทำงานในลักษณะเช่นนี้หากงานของท่านงานประจำเป็นงานที่มั่นคงอยู่แล้ว ท่านก็มองหางานเสริมอาชีพเสริมอาชีพอดิเรกก็ถือว่าให้ท่านลองมองงานในลักษณะนี้เป็นตัวเลือกเป็นช้อยให้ท่านได้ก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่ท่านจะสร้างรายได้จะสามารถมีเงินมีทองได้จากงานในลักษณะนี้ได้เช่นกัน สำหรับการเงินของชาวราศีมังกรในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนั้นดวงชะตาด้านการเงินของท่านก็ดูจะเกี่ยวโยงจะสัมพันธ์เกี่ยวกับการงาน งานท่านดีเงินท่านก็จะเด่นตามไปด้วย และการที่ดาวพุธและดาวอาทิตย์โคจรเปลี่ยนแปลงตำแหน่งมีผลก็ในช่วงสิ้นเดือนนี้ ท่านก็ต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายที่เกิดจากความคิดความวู่วามความใจร้อนให้ดีมีเกณฑ์จะเป็นค่าใช้จ่ายที่ทำให้ท่านนั้นต้องควักจ่ายออกมากไม่ว่าจะเป็นการกินเลี้ยงการสังสรรค์ต่างๆท่านต้องระมัดระวังในข้อนี้ก็จะทำให้การเงินของท่านนั้นสั่นคลอนในช่วงปลายเดือนได้ และสำหรับชาวราศีมังกร งานของท่านนั้นถือว่าดี การเงินของท่านก็จะดีตามไปด้วย ชาวราศีมังกรจะมีเงินเข้ามา จะมีเงินเก็บ จะมีเงินออมก็ในช่วงปลายเดือนนี้ได้เช่นกัน ก็ในช่วงนี้เป็นต้นไปใครที่บริหารเงินเก่ง ก็มีเกณฑ์ที่ท่านจะเหลือเก็บเหลือฝากอย่างแน่นอน ชาวราศีมังกรในช่วงที่ผ่านมา อะไรที่อยู่ในช่วงตัดสินใจที่เกี่ยวกับการเงินไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกรรมต่างๆ หรือแม้แต่การปิดการขายสินค้า ทรัพย์สินบางอย่างถัดจากนี้ไปอีกไม่นาน ท่านนั้นก็มีเกณฑ์จะสมหวังสมปรารถนาดังใจคิด มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้รับทรัพย์รับเงินก้อน จากการทำธุรกรรมต่างๆ มีการอนุมัติที่ง่ายขึ้น หรือแม้แต่การปิดการขายทรัพย์สินสิ่งของบางอย่าง ก็มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะปิดการขายสำเร็จ จะรับทรัพย์รับเงิน จะสามารถนำเงินนำทองไปปิดหนี้ปิดสิน ก็ถือว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรได้เช่นกัน และชาวราศีมังกรในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม ก็จะมีทางแยกของการเงินนั่นก็คือ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องฟุ่มเฟือยต่างๆ หากท่านตัดข้อนี้ได้ ท่านก็จะพบเจอกับการเงินที่ถือว่าดี ท่านจะเหลือเก็บเหลือฝากอย่างแน่นอน ก็ถือว่าชาวราศีมังกรนั้นเป็นราศีที่จะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาค่อนข้างมากเลยทีเดียว ในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2567 ชาวราศีมังกรนั้นจะหาเงินง่ายหาเงินคล่อง ความสามารถในตัวของท่านนั้น มีความพิเศษบางอย่างที่สามารถเรียกเงินเรียกทองได้ ก็ต้องบอกว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกรนั้น เงินทองของท่านไม่ขาดมืออย่างแน่นอน ถึงแม้จะมีรายจ่ายเกิดขึ้น เป็นรายจ่ายทั่วๆไป เป็นรายจ่ายจิปาถะที่เกิดขึ้น ท่านก็จะมีเงินจากรายได้เข้ามาสมทบเข้ามาเพิ่ม ไม่ทำให้เงินให้ทองของท่านนั้นยุบ หรือทำให้ท่านนั้นเกิดลำบากได้อย่างแน่นอน แต่ทั้งหมดนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความขยันของท่านด้วย หากท่านขยันมีความมานะมีความตั้งใจ ก็เชื่อว่าการเงินการทองของท่านนับตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงสิ้นปี 2567 ชาวราศีมังกรเงินท่านจะไม่ขาดกระเป๋าอย่างแน่นอน สำหรับเรื่องความรักของชาวราศีมังกรในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม ชาวราศีมังกรท่านต้องระมัดระวังการที่คนรักหรือแม้แต่ตัวท่านสามีภรรยาค่อนข้างที่จะใช้เวลาไปกับส่วนอื่นมากกว่าครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นการกินเลี้ยงสังสรรค์หรือแม้แต่การทุ่มให้กับการงาน ท่านต้องแบ่งเวลาให้ดีให้เวลากับครอบครัวบ้าง ระวังจะเกิดการเข้าใจผิด ระวังจะมีปัญหาก็ขอให้ชาวราศีมังกรสามีภรรยา ปรึกษาหันหน้าพูดคุยกัน ช่วยกันคิดช่วยแก้ไขปัญหา ควรที่จะมีเวลาไปพักผ่อนเป็นครอบครัว เพื่อสานสัมพันธ์ เพื่อให้ความรักของครอบครัวนั้นอบอุ่นและยั่งยืน เชื่อว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของชาวราศีมังกรนั้น ถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยอย่างมาก หากชาวราศีมังกรให้เวลากับครอบครัว ทุกอย่างก็โอเค ทุกอย่างก็จบ ไม่ถือว่ามีเรื่องอะไรที่น่าหนักอกหนักใจ สำหรับด้านสุขภาพของชาวราศีมังกรในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนั้น ชาวราศีมังกรท่านก็ควรที่จะระมัดระวังการล้มป่วยการเจ็บป่วยแบบกระทันหันที่เกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเกิดจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันก็ขอให้ชาวราศีมังกรนั้นดูแลตัวเองให้ดีควรที่จะพักผ่อนให้เพียงพอเพียงเท่านี้เชื่อว่าปัญหาด้านสุขภาพของชาวราศีมังกรนั้นไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงไม่มีอะไรที่น่ากังวล สำหรับเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีมังกรโดยรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีดวงชะตาของท่านหากเข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลังของปี 2567 ชาวราศีมังกรนั้นดวงชะตาของท่านจะดีต่อไปอย่างต่อเนื่อง ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะดีไปยาวๆจนถึงสิ้นปีเลยทีเดียว ดวงชะตาของชาวราศีมังกรก็คือหนึ่งในราศีที่มีดวงชะตาที่ดีในช่วงครึ่งปีหลังนี้อย่างแน่นอน สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ทั้งหมดนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ